ท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะผมทำอะไรบางอย่างกับเครื่องคุณ TGR นะฮะพอกด Chrome นี่กด Chrome แป๊บนึงกด Chrome นี่ท่านผู้ชมเห็นผมกด Chrome ใช่ไหมเมื่อคุณ TGR เขาอยากจะเล่นแบบนี้ตอนนี้ก็อาจจะดู Oh my gosh dude ผมใส่นี่นะฮะ Chrome extension Encage นะฮะที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นคุณลุงคนนี้นะฮะคุณ Nicholas Cage นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมทำนะฮะก็คือกดไปแบบนี้นี่ตอนนี้ท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะฮะแต่โอ้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่โอ้ที่ท่านผู้ชมไม่รู้นะไม่รู้ท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะผมจะเอาหูฟังลองไปจ่อแล้วกันนะหวังว่าจะได้ยินนะฮะคือมันจะมีเสียงตดทุกครั้งที่ผมกดอะไรบางอย่างนะฮะ แล้วก็ลองกด <laughs> ผมไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะผมได้ยินแบบเบาๆ ก็นะฮะนั่นแหละฮะประมาณนั้นแหละฮะอ๋อท่านผู้ชมผมลืมบอกไปอย่างนึงฮะผมลงอีกอย่างด้วยนะท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรบนจอเขาไหม นอกจาก Encage ทั้งหลายนะฮะนี่คือมาขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะเห็นเลยไหมเส้นผมบางๆซึ่งปัดออกไม่ได้ ผมลง extension hair on screen เอาไว้ <laughs> Oh my god <laughs> โอเค นะฮะ display orientation แบบนี้ keep change แล้วก็ปิดไป แล้วก็มันชัตดาวน์คอมเขายังไงวะ กดตรงนี้ shut down ตอนนี้ผมปิดคอมไปแล้วนะฮะเพราะว่าผมขี้เกียจเปิดไว้นานให้มันเปลืองไฟก็คือผมทำไปเพิ่มอีก2อย่างนะคือ1ผม flip screen ของเขาอะมาฝั่งนี้เว้ยแล้วเขาจะต้องมองแบบมองเอียงแบบนี้ แบบนี้นะฮะเพราะว่าผม flip screen ของเขาจะมาฝั่งนี้ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมผม flip มาฝั่งนี้นะฮะแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นเองว่ามันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ผมก็เบาเสียงทุกแอปของเขานะฮะยกเว้น Roblox นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเพิ่มเสียงเนี่ยแล้วเขาเข้า Roblox นะฮะเสียงเขาจะ ระเบิดหูตายนะฮะใช่แล้ว เย่ สุดยอดไปเลย
เฮ้ย เลยระวังทาง
<laughs> แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบมืออาชีพ
ทำไมอ่ะแล้วมันเซตได้ไหม
เสียได้
เซ็ตได้ ยังเซ็ตไหนนี่ก็ไม่รู้ อะไรวะ เอ่ม เอ่ม
นี่เผื่อท่านผู้ชมอ่านไม่ออกเลย
มันอยู่ตรงไหนวะเอ่ม
ไปห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
Good ว้าวว้าวว้าว Let's go อ่าฮะ Let's go fix แล้วทุกคน ผมซ่อมแล้ว มันกลับมากลายเป็นเหมือนเดิมแล้ว Pog Pog
Nicolas Cage
What the fuck?
Nicolas Cage
No, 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 มันเอามันออกไป เอามันออกไปมันอยู่ไหน อ้าวมันมีอันนี้แล้วมันหายไปไหนวะ What the fuck?
Nicolas Cage
เอ้ยเอาออกไป
เออ อ๋อเดี๋ยวหายไปแล้ว หายไปแล้ว
เอาออกไป
ไปดู YouTube ดิก็ ไปดู YouTube ดิ หรือไม่ก็ Yahoo ดูอะไรก็ได้ search หารูปดู Nicolas Cage
ทำไมทุกอย่าง
คุณลุง คุณลุง
แต่บอกวันนี้ถอดมันก็เป็นด้วยอ๋อ
ไม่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 
วันนี้ถอดไปก็จะกรี๊ดเต็ม Dude, this is so fun.
ก็ลอง search หารูปใน Google ดิ ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ
ลูก ไม่
Oh my god
คือใครวะ
Nicolas Cage ไงก็ไม่รู้จักอะ อะไร
เราดูนะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนช่องใหม่
อ้าว ไป ก็น่าใส่หูฟังเล่น หูฟังดิ ลองใส่หูฟังเล่นดูเผื่อได้ผล
ไม่เตะแล้วดิ
อ่ะลองดู เกิดอ๋อเกิดไม่ได้ใส่ดีหว่า เกิดใส่
ทำไม ทำไมมันเพิ่มมันเลยเยอะอีกอันหนึง
ฉี่หัวเออแล้วเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ
มันร้อนอ่ะ
ร้อนเหรอ ที่ไหน
ร้อนก็ไปนั่งข้างหน้า
ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะฮะเขาใส่หูฟังอยู่ ทุกครั้งที่เขากดอะไรบางอย่างนะฮะมันจะมีเสียงตดปูดป้าดออกมาแบบรุนแรง Jesus
เอาออกไปได้ไหมเอาออกไปได้ไหม
ไม่ได้มัน permanent
เอาออกไปได้ไหมฮะ
มัน permanent เอาออกไม่ได้
Destroy ฟ้าก็จะล้างเครื่อง
ลอง search อะไรก็ได้ search smile ไปเหมือนเดิมเนี่ย อ่ะ search ดิ หาดูกันนะฮะ โอ้ก็เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
เออ มันยังไม่เปลี่ยนไปนี่
ไม่ไม่ เคยเห็นอะไรปะ เอาไปกัน เอา เคยเห็นอะไรไหมลองสังเกตดูดีๆสังเกตดูดีๆ มันจะหลอกหลอนเกอร์อยู่บนหน้าจอตลอดไป เส้นผมสุด epic คุณลุง Nicholas Cage เขายังบอกว่า smile.